อกใหญ่ๆพี่น้อง อยากกินแกงซดน้ำแซ่บๆจ้า เบิ่งเด้อค่ะ เห็ดเผาะกับสดๆ จากป่าโดยตรง จากป่าสู่เมืองค่ะ แกงแซ่บๆกินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ ดีใจหลาย ดีใจมาก ที่ไปเจอเห็ด สุดยอด ถนนมะลิวัลย์นะคะ ขอนแก่นถนนมะลิวัลย์ เลยทางเข้าสนามบิน เส้นไปขอนแก่นบ้านทุ่มนะคะ ถนนมะลิวัลย์ เลยทางเข้าสนามบินค่ะ แกงใส่ผักหวาน ผักหวานสดๆ นะคะ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดก่อแดงเอาดอกใหญ่ๆ
เห็ดตะไคร้มันมาหอด ผักหวานสองขีดห้าสิบจะแกงใส่เห็ดจังแซ่บ
ถูกถูกค่ะ ผักหวานกับสดๆจ้า
มันเรื่องไหน
แม่ค้าก็ใจดีดี อันนี้ อันนี้ก็สารพัดเห็ด
อยากให้กินเห็ดอันนี้จะกินแต่สีเดียว มันจะว่าแซ่บค่ะ
เห็ดทาน
เปย์สายเปย์
อ่า
ที่เสียกันแม่นต้อง
เอาแต่สีแดงกับว่าแซ่บแล้วสิบอกให้ เห็ดตัวนี้มันต้องกินที่ยังเขาเก็บมาจากโคกไหมจ้ะ
ได้ เปย์เฮา
อันนี้เห็ดหน้าแหล่จ้ามันจะเป็นเห็ดรวม เห็ดสุแนวสุยาง เนี่ย มันสิแซ่บบ่เป็นหยังดอกย่านลูกค้าบ่แซ่บ
โลเท่าไหร่จ้ะ
โลสามร้อยห้าสิบจ้ะ จ้ะ
หน้าแลหน้าเขียวเอาไปโลดเอาติ
ถนนมะลิวัลย์
เอาเป็นหกขีดเนาะหกขีดสองร้อยสิบบาทน้ำสองร้อย
เลยทางเข้าสนามบินเด้อจ้า ถนนมะลิวัลย์ทางไปบ้านทม
ตัวละยี่สิบบาท
เห็ดงามเห็ดแห้งดีดีตัวละยี่สิบบาท
ขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นมีเห็ดป่าสดๆขายแล้วค่ะ
งานทานอยู่
ขายถูกๆค่ะ ดีทุกเห็ดค่ะ
เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ยังมันมาหอดค่ะหอดหอดหอดมุม
เห็ดตะไคร้ดอกเจียง
รอเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้มาเลยมียุ่นบ่ค่ะ
แมนแมน อันนี้เราให้เห็ดพอก็ละหกร้อยค่ะแต่
นี่ได้ไหน
เห็ด
เราพูดเอาโลนึงให้ห้าร้อยห้าสิบก่อน
เห็ดเผาะหนังโลละหกร้อยป้าดเห็ดละโงกอันนี้มาคักมาแน่แท้
แซ่บแซ่บเก็บมาใหม่ๆแห้งก็มี
นั่นล่ะนั่นล่ะแซ่บ
บ่มีดอกจ้ะเพราะว่ายังบ่หลาย
เขาสิไปจังได๋ไว้
เขาก็ใส่กระจาดเพราะว่าเขาเจ้าตัดขามาเปิดถุงบ่ต้องมัดเลยจ้ะ
แซ่บ ขอบคุณค่ะ
สะออนเห็ดละโงกนี่หลาย
เปิดไว้จังซี่ก็ได้บ่ต้องมัดเอามันจังสิบ่เอา
เห็ดเผาะหนังใหม่ๆสดๆมาเด้อ มาเด้อค่ะ มันสิหมดก่อนเด้อ
มาเด้อค่ะสี่สิบหกก่อน
มาเด้อ มาเด้อ คนขอนแก่นถนนมะลิวัลย์เด้อค่ะ เลยทางเข้าสนามบินมา มันหวานมันแซ่บ
แซ่บคือกันแต่ว่าต้องเอาเฮ็ดอย่างอื่นไปแกงมันจังแซ่บ
เด้
อย่างอื่นไปแกงห่วมกันมันจะ
แดงแต่สีแดงนะมันสีแดง
มันจะแดงองค์ต้องคักโพด
ถ้าพอก็แซ่บ เดี๋ยวหาให้
สอนเห็ดอันนี้ก็สิเอาอยู่เด้อจ้าเห็ดเพาะเนี่ยสิเอาอยู่
เอารถให้ห้าร้อยนะมันก็ต้องนั่น
สอนหลายตูมตูม ดู เอาเห็ดเพาะโลหนึ่งจ้า อันเลือกเลือกอันเลือก
เรียกเอาเลยมักดอกไหนเรียกเอา
อันนี้ก็โลนึงมันบ่ค่ะ
จ้ะ
ยังว่าเห็นได้แต่สีแดงนะดูอย่าสีสีงามให้มันค่อยแซ่บ
เลือกซอยแน่เลือกให้แน่
เรียกงามๆใหญ่ๆให้คุณ
อยากกินซื้อได้เลือกว่าเป็นเด้
อันนี้เห็นมันนั่นแหละเด้จ้ะปกติแล้วโอ้ยบางสองสามมือขึ้นหลังเต็มจึงพึ่งอยู่
เอาเต้
เขาบอกว่าจะกี่อยู่ทางนั้นหลาย
ค่ะ สองสามหมื่นค่ะเจ้ากี่ยวนไดโนเสาร์ อันนี้โลสองขีดเอาเบิดเลยบ่
เอาจ้า ใส่น้ำยานางใส่น้ำมะขามเปียก สูตรใครก็สูตรใครแซ่บหลาย น้ำฟดแล้วเลาะ แกงใส่กันกับ เห็ดเผาะ กับผักหวาน ใส่สูแนวโหลดพี่น้องเอ้ยเฮาแกงกินเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Lunee Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ม่วนๆกินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ